ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดี你好
你好 สวัสดีครับ
สวัสดี你好欢迎大家来到 ZEEKR สำหรับในตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กันที่บูธของ ZEEKR ค่ะ และอีกเช่นเคยวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บริหารจากทาง ZEEKR ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับชาวบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับผม ผมชื่ออเล็กนะครับ เป็นคนจีนนะครับ
ค่ะ
เป็นกรรมการของ ZEEKR Thailand ครับผม
ค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจกว่าคราวที่แล้ว เพราะว่าวันนี้เห็นมีหลากหลายรุ่นมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าไฮไลท์เต็มบูธนะครับของ ZEEKR ครับ ก็คือเราได้นำ009 ที่เป็นรุ่นย่อยมอเตอร์เดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรามีตัวใหม่ใหม่ๆ สุดๆ สดๆ ร้อนๆนะครับ ก็เป็น 7X
ว้าว
ที่มานำเสนอแล้วก็เปิดรับจองสิทธิ์ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับผม
เปิดรับจองสิทธิ์แล้วด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบมาจองสิทธิ์กันได้เลยงั้นอย่างนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดสนใจต้องมาจองที่งานที่นี่เท่านั้นไหมคะ
จริงๆ จองในโชว์รูมทั่วประเทศได้ครับเพราะว่าเผื่อจะมีต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีหลายที่
ค่ะ
ชลบุรีเชียงใหม่ขอนแก่นมีหลายจังหวัดด้วย สามารถจองในโชว์รูมได้
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ารองรับหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ใกล้ที่ไหนไปจองที่นั่นกันได้นะคะ และสำหรับรุ่นนี้เห็นบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ เปิดจองแล้ว งั้นบอกราคาด้วยได้ไหมคะ
ครับผม คือตอนนี้รุ่นนี้จะถือว่าเป็น CSUV นะ สมรรถนะก็เรียกว่าดีที่สุดในตลาดนะครับตอนนี้มีแรงม้านะครับมากกว่า
ค่ะ
600 แล้วน่าจะเป็น SUV น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่ใช้ช่วงล่างเป็นถุงลม
ค่ะ
Air Suspension อยู่ แล้วสำหรับที่เป็น feature list หรือว่าอะไรอาจจะฝากติดตามใน Facebook หรือว่า YouTube ของ ZEEKR Thailand ได้ครับ
ก็สามารถติดตามกันได้นะคะสำหรับรุ่นใหม่ที่เปิดจองแล้วด้วย แต่ไม่ได้มีเป็นเพียงแค่รุ่นของ 7X 7X ตรงด้านนี้เท่านั้นยังเห็นมีอีกหลากหลายรุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับรุ่นเยอะแยะโดยเฉพาะที่เป็น Compact SUV ZEEKR X กับ ZEEKR 009 เป็น Luxury MPV เรายังมีสิทธิพิเศษหลายอย่างที่มอบให้ลูกค้า
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นรุ่นที่พูดเมื่อสักครู่คือคันไหนนะคะ เมื่อสักครู่นี้
ครับผม
คันนี้ใช่ไหมเอ่ย
ตอนนี้เท่าที่เราเจอนะครับมันมี 009 สีขาว คันนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยว แล้วก็มีมอเตอร์คู่นะครับมีต่างกันแค่แรงม้า
ค่ะ
แล้วมอเตอร์คู่เนี่ยสามารถเป็นแรงม้านะครับมากกว่า 686 นะครับแล้วก็สำหรับมอเตอร์เดี่ยวครับก็ไม่แพ้นะ 400 กว่า
ค่ะ
วิ่งในเมืองก็สะดวกสบาย
ว้าว
อาจจะมีลูกค้าความต้องการหรือว่ากรณีที่ใช้งานต่างกันนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาดูมาสัมผัส แล้วก็มาทดลองขับที่งานของ Bangkok International คันที่46ได้เหมือนกัน
โอเคนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเกิดคันนี้นี่เป็นเรียกได้ว่าเหมาะกับใครบ้างคะ เหมาะกับครอบครัวผู้บริหารประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าคันนี้เป็น 7 ที่นั่งจริงๆก็เหมาะสมกับ ครอบครัวเนี่ยที่มีสมาชิกหลายท่านอยู่
ค่ะ
คิดว่าเป็นของมอบครอบครัวดีกว่า
เป็นแบบเหมาะสำหรับครอบครัวก็ได้นะคะแต่จริงๆ
ได้ครับ
คือมารีได้ชมไปแล้ว คือภายในทั้งสวยงาม สง่างาม ครบทุกฟังก์ชันมากๆ
ครับผม
ใครที่สนใจก็เรียนเชิญกันได้นะคะ แต่มารียังแอบเห็นอีกหนึ่งรุ่นที่มารียังไม่เคยเห็นเหมือนกันอันนี้คือรุ่นอะไรคะ
ครับ ตัวนี้เป็น 7X
อ่ะอันนี้ 7X แล้วถ้าฝั่งด้านนู้นล่ะคะ
ครับผม อ๋อฝั่งด้านนู้นเป็น รถต้นแบบของเราเรียกว่า
อ๋อ
001 FR
ว้าว
เพราะว่ารุ่นนี้ครับ ถ้าพูดถึงความเร็ว acceleration
อืม อืม
0ถึง100 กิโลเมตรนะใช้เวลาแค่ 2 วินาทีเอง
โอ้โห
เร็วที่สุด เป็นรถที่เรียกว่ามันสปอร์ตรถเอามาแข่งได้
ค่ะ
นะครับ
โอ้2 วินาที
ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียวหัวใจไหวเลยผมเคยใช้มานะฮะ
หนูตกใจมาก จริงเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ให้หนูไปลองนั่งข้างๆด้วยได้ไหมคะ
น่าจะยิ่งกว่าดิสนีย์แลนด์นะ
<laughs>
ครับ
น่าตื่นเต้นมากๆอ่ะก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นรถต้นแบบนะคะอ่ะก็ใครที่สนใจก็เชิญมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้ หรือจะเป็นโชว์รูมใกล้บ้านท่านก็ได้ งั้นมารีขออนุญาตสอบถามก็หน่อยแล้ว จริงๆแล้วเรามีเป็นของแถมมีโปรโมชั่นอะไรด้วยไหมคะ
โอ้เต็มมาเลยครับผมโดยเฉพาะที่เป็นลูกค้าที่สนใจครับ
ว้าว
เป็น
อืม
ลูกค้าไอเป็นรถยนต์ของเราที่เหมาะสมกับรุ่นใหม่
ค่ะ
อย่าง Compact SUV X3
อืม
เต็มเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Wall Box
อ่าฮะ
เป็นของแถมแล้วก็ติดตั้งฟรีที่บ้านนะครับ
อ่า
แมมเป็นค่าบำรุงรักษามานานถึง 5 ปี
ว้า
ฟรีเลยครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเราก็มีซับดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่ซื้อเป็นซื้อผ่อน
ว ค่ะ อืม
มีมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทด้วย
ค่ะ
ครับ
ว้าว เรียกได้ว่าโปรโมชั่นโดนใจทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็เชิญกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมใกล้บ้านท่าน หรือจะเป็นที่นี่ภายในงานกับมอเตอร์โชว์ก็ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอเล็กซ์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราต้องลองไปขับรถต้นแบบ
ได้เลย
เหมือนขึ้นดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมคะ
A transformation. A transformation.